สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนกันในหน่วยตาวิเศษนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักเกี่ยวกับประเภทของขยะกันค่ะ ประเภทของขยะค่ะ ขยะทั่วไปนะคะ คือขยะประเภทอื่นๆ ที่ย่อยสลายยาก ไม่คุ้มค่าถ้านำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ค่ะ เช่น พลาสติกห่อลูกอม ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ถุงพลาสติกเปื้อนเศษอาหารเป็นต้นค่ะ ถังขยะทั่วไปนะคะ จะมีสีน้ำเงินนะคะ เราจะทิ้งอะไรได้บ้างในถังนี้นะคะ สิ่งที่เราจะทิ้งได้นะคะ นั่นก็จะมีพวกเศษผ้าเศษหนัง ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างๆนะคะ พลาสติกห่อขนมหรือว่าโฟมนะคะ เราสามารถนำมาทิ้งถังขยะทั่วไปก็คือถังขยะสีน้ำเงินใบนี้ได้เลยค่ะ คุณครูนะคะก็ได้ยกตัวอย่างนะคะ ขยะทั่วไปมาให้เด็กๆนะคะ ได้รู้จักกันเนาะอย่างแรกเลยคือถุงพลาสติกนะคะ อย่างที่2นะคะห่อขนม อย่างที่3ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ อย่างที่4กล่องโฟม อย่างที่5หลอดค่ะ อย่างที่6เศษผ้า อย่างที่7เศษหนังเป็นต้นนะคะเด็กๆ ขยะเปียกนะคะ หรือขยะย่อยสลาย หรือขยะอินทรีย์ค่ะ คือขยะเน่าเสียและย่อยสลายได้เร็วนำมาหมักทำปุ๋ยได้นะคะ เช่น เศษผัก เปลือกผลไม้ เศษอาหาร เศษใบไม้ เศษเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ถังขยะเปียกของเรานะคะ ก็จะมีสีเขียวค่ะ และเศษขยะที่เราจะนำมาทิ้งในถังนี้นะคะ ได้แก่นะคะ พวกเศษอาหารต่างๆนะคะ ผักผลไม้ หญ้าใบไม้กิ่งไม้ซากพืชซากสัตว์ต่างๆนะคะ เราสามารถนำมาทิ้งในถังขยะใบสีเขียวนี้ได้เลยค่ะเด็กๆ ภาพแรกนี้นะคะก็คือภาพของเศษอาหารค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นภาพของหญ้านั่นเอง ตามมาด้วยภาพของใบไม้ค่ะ ภาพของกิ่งไม้เป็นต้นนะคะ ขยะรีไซเคิลนะคะคือของเสียบรรจุภัณฑ์หรือวัสดุเหลือใช้นะคะ ที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้นะคะ เช่น แก้ว กระดาษ กระป๋องเครื่องดื่มต่างๆค่ะ เครื่องพลาสติก เศษโลหะ กล่องเครื่องดื่มเป็นต้นค่ะ ถังขยะรีไซเคิลนะคะ ก็จะมีสีเหลืองนะคะ สิ่งที่เราจะนำมาทิ้งในถังขยะนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นพวกกระดาษพลาสติกแก้วโลหะ กล่องเครื่องดื่มนะคะ กระป๋องแผ่นซีดีก็ได้นะคะ เด็กๆค่ะ เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้เด็กๆดูกันเลยนะคะ ว่ามีภาพของอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะก็คือขวดพลาสติกนั่นเอง ตามมาด้วยกล่องกระดาษค่ะ แล้วก็จะเป็นหนังสือพิมพ์ ตามมาด้วยแก้วนะคะ แล้วก็เป็นเศษของโลหะค่ะ แล้วก็จะมีกระป๋องต่างๆนะคะ แล้วอย่างสุดท้ายเลยก็คือแผ่นซีดีค่ะ ขยะอันตรายนะคะ คือขยะปนเปื้อนที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อคนและสิ่งแวดล้อมค่ะ ติดไฟง่ายปนเปื้อนสารพิษ กัดกร่อนมีเชื้อโรคปะปนอยู่ค่ะ อาจจะทำให้ระเบิดแล้วก็ทำให้ระคายเคืองได้นั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ พวกขวดสเปรย์ต่างๆนะคะ หลอดไฟต่างๆนะคะ เป็นต้นค่ะ ถังขยะอันตรายนะคะ ได้แก่ถังขยะสีแดงนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ สิ่งที่เราจะทิ้งในถังขยะใบนี้ได้นะคะ นั่นก็จะมีพวกถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ ขวดน้ำยาล้างห้องน้ำ กระป๋องสเปรย์เป็นต้นค่ะ ภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของขยะอันตรายค่ะ เช่น หลอดไฟ กระป๋องสเปรย์ ไฟแช็กค่ะ ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ ขวดน้ำยาล้างห้องน้ำ คนละไม้คนละมือแยกขยะให้ถูกถัง ใครๆก็ทำได้ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ก่อนจะทิ้งขยะลงถัง อย่าลืมแยกขยะลงถังให้ถูกสีด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมการศึกษากันดีกว่านะคะ วันนี้คุณครูมีเกมการศึกษามาฝากเด็กๆกันกับกิจกรรมที่มีชื่อว่ามาคัดแยกขยะกันเถอะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเล่นไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆค่ะมาคัดแยกขยะกันเถอะตรงชื่อเลยค่ะเด็กๆ แค่เด็กๆลองดูนะคะว่าขยะที่คุณครูนะคะ ให้เด็กๆเห็นเนี่ยเด็กๆสามารถทิ้งลงถังขยะได้ถูกต้องหรือเปล่า เด็กๆลองเลือกดูนะคะ ว่าขยะแต่ละประเภทควรจะทิ้งลงถังขยะสีใดแล้วเป็นขยะอะไร เด็กๆตอบได้ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆลองไปเล่นกันเลยนะคะ และเด็กๆสามารถตอบได้ถูกหมดหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเด็กๆตอบถูกหมดนะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับความรู้ในวันนี้คุณครูนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเด็กๆจะได้รับความรู้จากคุณครูไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย